โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป่าเฟรมเก้าสิบองศาอีกแล้วนะครับทุกคนไอ้เกม
ไอ้
มึงเป็นเหี้ยอะไรนี่
สวนสนาม
สวนสนามเหรอโอเค
ทำไมเหรอ
วันนี้เรามีอะไรจะบอกเกมน้องรัก
ว่า
คือวันนี้มีคนส่งท่อมาให้ด้วยเว้ย
ท่อ
เออท่อ
ท่อแท้ไหม
ท่อแท้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอาได้ดูเลยให้ดูเลยนี่ ท่อนี้เป็นท่อของร้อยสิบ
ร้อยสิบอีกแล้วโอ้โหท่อเต็ม
เย้เห็นไหมเห็นไหมของอะไรนี่ เจม
อะไรอะท่อจาแม่ อ๋อเจมเหรอ
ท่อเจมท่อเจมก็คือวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยวันนี้จะบอกว่าวันนี้เราจะทำการไปออกทริปกันแล้วทีนี้ที่เจมเจมอะไรเจมใครจะคุยเราอะไรเงี้ยได้ทำการส่งท่อสปอนมาให้
อ๋อ อ่า เย้ เอา ไม่ใช่เนี่ย
ไม่ใช่ท่อนี้กูเปลี่ยนแล้ว
เอา
เอออันนี้เป็นกล่องของเขากูจะมาบอกว่าเขาอะ
หยิบกล่องมาได้หยิบกล่องมาทำไม
ท่อมาให้นี่แล้วท่อของเราอยู่ตรงนี้ครับนี่ เย็ดเก้โคตรเท่เลยโครามัสนี่ น้องเจมส์เขาส่งมาให้นะผมก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก
อุ้ย
เจมส์อะไร
ป้ายสวยผมขอเถอะ
เฮ้ยไม่ได้เว้ย
เอา
อันนี้ของแพงเลยเว้ยท่อนี้นะครับผมบอกเลยมีมูลค่าสำหรับใครที่อยากซื้อ
เอ๊ะ เท่าไหร่
หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาท
เย้เฉพาะปลายหรือว่ารวมหมด
ถือว่า รวมหมดเลยนี่
โอ้โห
มีตั้งแต่ต้นคอยันท้ายคอแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับผมว่าต้นคอของเกมที่เขาทำให้ไอ้น้องเจมเนี่ยที่เขาทำมาให้พี่เนี่ยคือมันเล็กไปมันแบบว่า มันคลายไม่ทันไหนง่ายแต่ว่าปลายอ่ะใช้ได้ผมก็เลยหาคอใหม่มาให้เพราะคอนี้เป็นคอเบอร์สามสิบปลายแม่งออกประมาณสามสิบห้าเนี่ย
โอ้สามสิบโอเคลูกโตเนี่ย
เออ เอาไม่โตเท่าไหร่หรอก
หกหกหรือเปล่า
ไม่ใช่เลย
อ๋อไม่ใช่หรอ
โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะฟังเสียงกันวันนี้
อ่ะ
พี่มีเกมดีๆมาแนะนำเว้ยพี่ยักษ์เกมนี้มีชื่อเกมว่า
เกมอะไรอีกแล้ว
Diamond State เกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายมากมากๆเลยนะทุกคนเพียงแค่น้องๆเนี่ยกดไปเรื่อยๆเว้ยอันเนี้ยคือเป็น
เย็ด เฮ้ยเทส
free spin ที่พี่กดไปเว้ยนี่เห็นไหมลงทุนน้อยๆเฮ้ย
โอ้ยช็อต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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดยับเจ็ดยับไหมยับโอ้ยับเลยโอ
เฮ้ยเจ็ด เจ็ดอะไรเอ้ย โอ้โห อัน้นี้เป็นโบนัสพิเศษของเจ็ด Diamond เว้ยทุกคนนี่เห็น็ไหมอันเนี้ยเขาจะมีโบนัสแต่ละอันก็เลยคือเราเลือกเลยว่าเราอยากเลือกอะไรคือมันจะสุ่มเว้ยอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่พี่อัดไว้จากไลน์แอดแอดแปดแปด
เย ดเอา เออ
เอ จี
เย้เดี๋ยวไม่เคยเล่นเลย
เออ ดูเลยดูเลยและเชื่ออีกไหมว่าตอนนี้ไลน์แอดแอดแปดแปด เอ จี เนี่ยโอ้โหดูดิ
โอ้มาแล้วมาแล้วอือหือ
ดูดิ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกด้วยพี่
โอ้ใช่อะไรอ่ะ
โปรโมชั่นใครที่บอกตามมาจากช่องของพี่จะได้รับโบนัสทั้งหมด
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
มาไม่ทันรับไปอีกคนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เป็นสมาชิกเก่าก็ได้อีกคนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
และดูดิ
จะแจกเยอะอะไรขนาดนั้น อ้าวเฮ้ยฮะ
และช่วงนี้อยู่ในช่วงของการบักบักในช่วงคืนนะ
บักแย้ว
ใช่เลย
ตอนกลางคืนเท่านั้นใช่ไหม
ตอนกลางคืนเท่านั้นทุกคนก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็ให้
เย้เย้เราไม่เล่นกลางคืน
add ไลน์ไปที่ แอท แปดแปด เอ จี บอกมาที่ช่องพี่น้องๆจะได้รับโบนัสและอีกอย่างหนึ่งคือทางไลน์แอดนี้ยังมีบริการ เอ ไอ ตอบผ่าน auto รวดเร็วทันใจ
โอ้โห ถามปุ๊บตอบ
ตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบแบบ
ปุ๊บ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 
เอามั่วแล้ว
ก็กำลังจะเตรียมความพร้อมนะครับผมที่เราจะไปทริปแต่วันนี้เราจะมาฟังเสียงท่อของน้องเกมกันไอเกม
อ้าว
มึงว่าเสียงท่อจะเพราะไหม
ผมว่า
คือผมบอกก่อนนะว่าคันนี้เปิดเปิดมาขอไอ้อันน่ะไอ้อัน
เปิดเลยเหรอ
ได้ข่าวว่าท่อนั้นเปิดมึงดูท่อกูแล้วกันวันนี้เปิดกับของมึงอีก ลั่นทุ่งพี่ลั่น
เฮ้ยเสียงแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเย็ดมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ เน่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  เป็นไงดูนะดูท่อทุกคนท่อโคตรดัง เฮ้ย ตกใจ
เอา test ไง test
เทสเลยก็สำหรับเสียงท่อจะเป็นประมาณนี้ไปฟังใกล้ๆดินะท่อโคตรสวย ดูดิ ได้ติดติดวัดรอบด้วย เออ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 เอสก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณน้องเจมส์นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ท่อใบนี้ก็ไปสั่งซื้อได้ที่เฟซเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้นะเนี่ยเนี่ยไอเจมส์เจมส์อะไรไม่รู้นะทุกคนนะก็เดี๋ยววันนี้พร้อมหรือเปล่าคันเหลืองอ่ะอืม
โอ้คันเหลืองไหนไหนเขาเปลี่ยนโฉมแล้ว
เปลี่ยนโฉมแล้วเหรอเออ
อ่ะ ขับมาฝั่งหนึ่งพี่จะเห็นว่าอุ้ยเหลืองอ่อยเหมือนเดิมเจออีกฝั่งหนึ่งน้องทำมึนเลยนะครับผม
น้องทำมึนเลยเหรอ
โอ้ดำมืดเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูในคลิปเฮ้ยแต่ถามหน่อยดิว่าเมื่อวานน่ะไปวิ่งกับใครมาใครโดนแดกวะ
ใครเหรอใครใครใครโดนว่ามาสิ
ใครโดนแดกวะ ใครโดนวะนั่นน่ะคนนั้นล่ะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกคนนี้เหรอไม่มีหรอกไอ้
คนนั้นล่ะ โอเคก็เดี๋ยวเราตัดไปที่กล้อง GoPro เลยดีกว่าครับผม
โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ทางเลี่ยงแล้วนะครับทุกคนนะก็วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปมาพี่แบงค์นะครับผมโดยเอาน้องแดงออกมานะครับผมแล้วก็ท่อพี่เจมส์นะครับเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ้แม่งรุนแรงไอ้สัตว์นี่ท่อเจมส์เสียงเป็นไงบ้างทุกคนจะวิ่งได้เปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวมาดูกันแต่ว่าบอกเลยว่าท่อเปิดโลกเปลี่ยนมา เอายังอ่ะ ไปยังเย็ดห้าสามมาห้าสามมาด้วยทุกคนนี่น้องอ่านก็ห้าสามนะครับ ไปเลยปะ เฮ้ยไป พี่อ๊อฟ ไปดิปะ โอ้โห ไปแล้วโอ้โหแม่งเล่นว่ะ ไปแล้ว โอ้โหเมื่อกี้พลาดออกตามปุ๊บปั๊บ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 เลยว่ะทุกคน ไปแล้วเฮ้ยตามไปเกมว่ะ ตามไปเกมโอ้โหห่างคันโอ้ รถมาโอ้ย โอ้ยรถกูวาดรถกูวาดไอ้ชิบหาย แม่งเอ้ยเมื่อกี้รถวาดแล้วทุกคนแม่งออกมา มาทุกคนก็เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันตรงใหม่ดีกว่าก็สำหรับในวันนี้นะครับผมผมก็ขับน้องแดงมาวันนี้ใช้สเตอร์เป็นสิบห้า ยี่สิบสี่นะครับผมแต่ดูทรงแล้วว่ารถมันยันยานแล้วทุกคนก็เดี๋ยวกลับไปนาเนี่ยตอนไปอยู่นานะเพราะว่าผมเอาสเตอร์มาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะวิ่งสิบสี่ ยี่สิบห้านะครับทุกคนแต่ว่าท่อเกมเนี่ยทุกคนทุกคนคิดว่าท่อมันดังไปไหมลองดูนะ ไปแล้วสันขวานยักษ์สันขวานยักษ์ เฮ้ย เย็ดเย็ดเย็ด เย็ดตัวปิวเย็ด ไอ้เหี้ยนี่ถอดเกียร์จะเอาอย่างเดียวเลยเลี้ยวตาแล้ว ถอดเกียร์ไม่จะเอาอย่างเดียวเลยนี่หว่าเลยโอเคทุกคนก็สำหรับการเดินทางของเราในวันนี้นะครับผมก็จะมีพี่แบงค์มีพี่ยักษ์มีน้องเกมนะครับแล้วก็น้องอ่านแล้วก็เอ่อใครนะพี่ออฟนะครับออฟตะคอโอ้อยู่หลังเลยนะครับทุกคนแล้วก็อยู่ไอเซฟไอเซฟตอนนี้เซฟไปซื้อของอยู่นะครับทุกคนนะเอาไปซื้อของอยู่มาเดี๋ยวรอบนี้เอาใหม่เดี๋ยวรอบนี้เอาใหม่ อ้าวยังไงเนี่ยมึงอะ ไหวหรือเปล่า เอ้ยเฮียมันเอาทีแม็กมาว่ะ โอ้ยทุกคนครับไอซีมันมาแล้วผมก็กล่าวว่าแบบถ้ากวางเอ็กแม็กมาก็จะแดกมันอะ <laughs> ผมไม่ได้ขี่นะผมวิ่งได้ <laughs> มาอีกประมาณกิโลพี่แบงค์อีกประมาณกิโลพี่
สามสิบสี่สิบประมาณหกสิบ
ได้น้ำมันพอเปล่า พออยู่เย็ดเย็ดเย็ด เฮ้ยเปลี่ยนตัวขับว่ะ อ๋อ เปลี่ยนตัวขับด้วย <laughs> ไปเว้ยเกมน้องรัก มาเร็วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยมึงมากูมาแล้วเนี่ยกูมาแล้วเนี่ยไอ้เกม ไอ้เกมไปแล้วไอ้เกมไปแล้ว ไอ้เหี้ยตบสี่โคตรยาวเลยทุกคน ล่อไม่ข้ามว่ะ ไปแล้วเฮ้ยท้ายเดินเว้ยท้ายเดินเว้ยท้ายพายุเว้ยดูท้ายเอามันท้ายพายุเว้ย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 เฮ้ยเอาความเกียร์ไอ้สัตว์เย็ดฟ้าเย็ดเป็ดมาดิมาดิ โอ้ยล่อไม่ข้ามเลยอ่ะทุกคนต้องจูนเอ้ยมันมาไอ้เหี้ยเย็ดแฟมเย็ดแฟมโอ้ล่อไม่ข้ามเราต้องจูนใหม่นะทุกคนก็เมื่อกี้น้องๆเห็นไหมล่อแม่งไปไม่ถึงหมื่นเลย เว้ย <laughs> โอ้ยโดนในเกมอ่ะทุกคนล้อก่อนล้อก่อนล้อก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ทำอะไรเสร็จแล้วร้องเปล่า เย้เก็บของเก็บของ ไปแล้วห้าสามแม่ง ห้าสามแรงเปล่าแรงก็เปล่า แรงก็เปล่าห้าสามมาแรงก็เปล่า ไปแล้วไปแล้ว อะไรวะยกก่อนอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยแต่แม่งห้าสามแม่งแรงจริงว่ะทุกคนน้องเกมแม่งเอาอีกแล้วอ่ะ รอก่อนรอก่อน รอก่อน รอก่อนเปล่า เย้พี่ออฟไปไปคนเดียวเลย มาเลย ไปแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาเจอเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเขาแวะทำรถของน้องอั๋นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคนขับอีกแล้วนะเพราะว่ารถก็เอามาไล่กันทุกคันอ่ะเออมาถึงปุ๊บก็เสร็จทุกคันอ่ะคือพอดีว่าตอนนี้รถบักอั๋นนะครับมันไอ้นี่อะไรวะสเตอร์ไอ้โซ่มันคลาย เฮ้ยเฮ้ย พร้อมยัง
รอบนี้โคตรแรงรถมึงอะ
ใช่อ่ะ เดี๋ยวลองเลยเนี่ย หนาเตอร์เหรอ บอกเกมมายังวะ บอกเกมมา ลองเลยแล้วกันทุกคน ลองหน่อย ไหนๆก็ได้แล้วตัดเลย โอ้โห รถลองนะรถลอง โอ้ ไปแล้วจ้า โอ้ย บอกเกมเลยบอกเกมมันมาว่ะโอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยขาค้ำจะหลุดไอ้สัส ทางโค้งทางโค้งทางโค้ง แม่งเอาแต่ละคนมามาตัดกันในตัวทุกคน เข้าโค้งสักหน่อย เย็ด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  เย็ด โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ขับกันมายาวไกลนะครับตอนนี้เราก็ถึงอ่าบ้านพี่แบงค์และบรรจาพี่แบงค์ สรุปแล้วเสียงปุระปุระปุระมันเป็นเสียงอะไรวะพี่
อยากรู้ไหม
อยากรู้
โปรโปป้าโปรโปป้า
ใช่
น้ำมันมันหนา
แล้วมันหนา ไม่แล้วคือเราเติม อี ยี่สิบไปด้วยทำไงดีอะต้องจูนใหม่ไหมนี่ขากลับบ้านเนี่ยไม่งั้นผมขับไม่ได้นะขับมาได้ยินเสียงว่าโปรโปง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 ปังโปงโปง
ขับไม่ได้หรอกนี่สเตอร์มึง หลวมด้วยเนี่ย
ไหน
มือหมุนได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเตรียมสเตอร์มาอยู่ผมเตรียมสเตอร์มายี่สิบห้าไว้แดกไอเกมอยู่
ไปเอาเกาหลีมาใส่
โอ้ยแต่มันก็ ห่างห่างอยู่นิดเดียวเองเอาจริงๆห่างอยู่นิดเดียวเองรอบเนี้ยเออ มันก็กวักมือผมก็ห่างอยู่เงี้ยสักพักหนึ่งแม่งกวักจัดไอ้เหี้ยแม่งไม่กวักแล้วเออ ไหน
ท่อวิ่งไม่ได้ด้วยท่อโล่งไป
ทอมลงไปใช่ไหม
ต้องเปลี่ยนปลายใหม่
ต้องใส่อ๋อต้องเปลี่ยนปลายใหม่เหรอ
ปลายเดิมอ่ะวิ่งดี
ปลายเดิมใช่ไหม
เท่าเดิม
ขนาดเท่าเดิม
ปลายใหญ่เท่านี้แต่ใส่ได้เหมือนเดิมแต่ปลายไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้
ได้ แต่ว่า ไอเจมันบอกว่ามันมันจะทำสีให้ใหม่สีแม่งลอกออกนี่เห็นไหม
เออ
สีแม่งลอกออกเฉยเลย
เออทำได้ทำได้ใช้สีทนความร้อนอ่ะ
ไอ้เหี้ย เออ จะติดความร้อนโอเคก็สำหรับน้องแดงถือว่าถามว่าวิ่งได้ไหมมันก็วิ่งได้อะคือได้เลยอะแรงเลยอะ
ไม่แรงอ่ะ
ไม่แรงยังไม่แรงได้อีก
ยังไม่เห็นแซงคันนี้เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันก็คนละลูกกันละ เย้ มึงดูรถกูไหมรถกูเสียงแม่งเอามึงดูฟังเสียงรถกูดิจิ๊บหาย
เฮ้ยน้ำมันมันหนามันเติมเติมน้ำมันผิดอัน
ไม่เติมผิดไม่มี เฮ้ย มึงดู <laughs> เป็นไงล่ะโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยวันนี้ก็ บวกมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสอง จี
ทำพังก็ทำใหม่พังก็ทำใหม่ไปเลย
แต่ว่า หัวลูกใหม่พี่อยากเปลี่ยนให้ไหม
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วลูกอันนี้ยังไม่ได้ทำเลย
อ๋อโอเคก็วันนี้
มันไม่แรงอ่ะ
ไม่แรงใช่ไหม หกสิบโลถือว่าชิวๆอืมชิวอยู่ละ
ชิวๆรถกูในชิวกับมึงอีกกูเคยดันยาวสุดสามสี่ร้อยโล
ใช่เหรอ
พูดเล่น
อะไรเหี้ยโอเคไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย